YouTube Popklin ค่ะ วันนี้ Popklin ไปเที่ยววันหยุดนะคะ ก็ตรงนี้มันเขาเรียกว่าอะไรตลาดตลาด โตชินโทชินนะคะ เรียกได้หมด เพราะมันเป็นตัวทีนะคะ โตชินหรือโทชินก็ได้นะคะ บางแสนนะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่เดินนั่งเล่นแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ทานอาหารญี่ปุ่นนะคะ จะเป็นเฉพาะอาหารญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะแบบมันก็มันก็ feel คล้ายๆแบบว่าคาเฟ่อะไรประมาณเนี้ย แล้วมันก็จะมีแบบว่านั่ง drink ได้นั่งดื่มได้ แล้วก็มีอาหารมีข้าวข้าวญี่ปุ่นนะคะ โอ้อยากกินมาก แต่พอดีแบบวันนี้กินอิ่มเลยอ่ะ ไปกินไก่ซะอิ่มเลยทีนี้ก็กินไม่เข้าแล้วสิ พอไปปุ๊บผมก็อิ่มอ่ะ อยากลองมากเลยนะคะ มันจะมีข้าวหน้าไก่หน้าข้าวแกงกะหรี่อ่ะแบบโอ้โหอยากกินมากเลยของแบบของข้าวญี่ปุ่นอ่ะแปดสิบเก้าบาทเองอ่ะ ถูกนะ เราก็อยากลองดูว่าเราจะกินได้ไหม เพราะว่าก็กินก็กินแบบพวกทาโกยากิพวกซูชิข้าวปลาอะไรเงี้ยก็ชอบมากเลย แล้วก็เคยกินพิซซ่าญี่ปุ่นนะคะ โอโคโนมิยากิอะไรเงี้ยก็กินมาหมดแล้วนะคะ ก็แบบก็อยากจะลองแบบข้าวแกงกะหรี่ข้าวหน้าไก่เทอริยากิข้าวหน้าหมูข้าวอะไรอย่างเงี้ยยังไม่เคยลองเลยราคามันก็ไม่ได้แพงมากนะคะ ก็จะมีพวกอุด้งพวกแต่มันก็เป็นก๋วยเตี๋ยวอะถ้าบ้านเราก็คือก๋วยเตี๋ยวตรงนี้มันก็มีแบบ feel แบบว่าให้เราถ่ายรูปแบบคาเฟ่เลยอะแล้วก็เดินไปถ่ายรูปไป สวยเหมือนเราอยู่ต่างประเทศเลยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวจะเป็นถนนญี่ปุ่น นี่เดินไปหมุนซ้ายหมุนขวาเลยเราต้องแบบเราต้องเต็มที่อ่ะแบบว่ามันนางแบบสิงนะวิญญาณนางแบบสิงนะ อันนี้ก็จะแบบโพสแบบอ่าเซ็กซี่นะคะนั่งตรงนี้นะคะ เออถ่ายไปนี่นะคะเซ็กซี่ยั่วๆนะคะ แบบว่า สวยงามเลิศๆนะคะ ทุกอย่างนะคะ เป็นการแสดงหมดเลยนะคะ คือเราเป็นแบบเราเราไปตามชุดนะ feeling ไปตามชุดใส่ชุดไหนก็ไปไป feeling นั้นนะคะแบบไม่มีอะไรมากมายนะปกติก็เป็นคนเรียบร้อยนะคะ เป็นคิวเรียบร้อย แต่วันนี้มันไปตามชุดนะ ถ้าเราใส่ชุดเซ็กซี่เราก็ต้องโพสแบบเซ็กซี่นะยั่วๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย วันนี้มี plan ไปสองที่นะคะ ไหนๆก็มาแล้ว แล้วก็ต้องเลาะให้ทั่วนะคะ เดี๋ยวจะไปหน้าศาลนะคะ ไปงานบอลลูนนะคะ สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เราต้องไปดูบอลลูนด้วย ติดตามนะคะ ช่อง YouTube Popklin นะคะ